ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเสื้อไทยเรือนต้นนะคะ ตัวนี้จะใส่คู่กับเป็นผ้าถุงป้ายค่ะผ้าถุงป้ายข้างหน้าค่ะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ เราจะเข้าจากริมกระดาษจุดหน้าค่ะสาบหน้า2 เซนครึ่งค่ะ2 เซนครึ่งตลอดแนวเลยนะคะ เราตีเลยค่ะ ตี ข้างหน้าเนี่ยค่ะ2 เซนครึ่ง เราจะเข้าจากริมกระดาษ10 เซนค่ะ ตรงนี้จะเป็นมาตรฐานเลยนะคะ จะเข้าจากริมกระดาษมา10 เซน เราตีตรงเลยค่ะ ยาวหน้าตัวนี้นะคะ34 เซนค่ะ34 34เราตีตรงเลยค่ะ34เราก็จะมาแบ่งครึ่งนะคะ ก็ได้17ค่ะ เป็นเส้นเอวค่ะ17 17เราตีเลยค่ะ17เราจะแบ่งครึ่งอีกนะคะ ก็ได้เป็น8ครึ่งค่ะ เป็นเส้นบ่าหน้า ค่ะเราตีค่ะ เป็นเส้นบ่าหน้านะคะ แล้วเราก็จะมาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ได้20นะคะ20 20แบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกเล็ก10 เซน ตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะขึ้นจากจุดคอนี่ค่ะ มาตรฐานเลยค่ะ3 เซนครึ่ง ตีค่ะ เราจะเข้า6 เซนครึ่ง เข้าคอค่ะ6 เซนครึ่ง ตีขึ้น7 เซน ตัวนี้ไหล่เราได้17นะคะ ไหล่หาร2ค่ะ แล้วเราตีตรงเลยค่ะ เราจะมาหาจุดอกนะคะ อกตัวนี้เราจะเป็นเสื้อเข้ารูปนะคะ6อกเราบวก8 เซนค่ะ อกเรารอบอกตัวนี้84นะคะ84บวกได้8บวกได้8นะคะ หน้าใหญ่กว่าหลัง1 เซนค่ะ ค่ะเราได้แล้วนะคะ เราบวกหน้าใหญ่กว่าหลัง1 เซนค่ะ สะโพกค่ะสะโพกตัวนี้ สะโพก92นะคะ92บวกได้8บวกหน้าใหญ่กว่าหลัง1 เซนค่ะ สะโพกเราได้20เราได้24แล้วก็บวกไปอีก1เซนนะคะก็เป็น25ค่ะ ค่ะเราตีตรงเลยค่ะ จุดนี้เราจะมาวัดเกตนะคะเกตรอบอกเราหารด้วย20ได้ 4.2 นะคะช่วงไหล่นี้เราแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็บวกไปค่ะ 4.2 ตัวนี้ทำเต็มเกตนะคะค่ะ อกห่าง เราได้9ค่ะ ได้18นะคะตรงจุดล่าง9เราก็ได้ลงจากจุดนี้ อกค่ะตรงนี้ค่ะ2เซนครึ่งเราติ๊กไว้ก่อนนะคะตัวนี้เราจุดนี้ค่ะเราตีมาเลยค่ะอกสูงตรงนี้นะคะอกสูง20ตรงนี้เราตีก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาปิดเกตนะคะตรงนี้ปิดเกตตรงนี้ก่อนเราจะมาหาไหล่ใหม่ค่ะ เราได้17ค่ะ เราตีตรงก่อนนะคะตรงจุดนี้เราตีตรงก่อน ค่ะแล้วเราไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะมาดู เดี๋ยวเรามาติ๊กดูชิ้นหน้ากันนะคะดูชิ้นหลังก่อนค่ะ ชิ้นหลังเราลบ1เราได้เท่าไหร่เราลบ1เซนค่ะเพราะชิ้นหน้าเราบวกใหญ่กว่า1เซนนะคะ ค่ะเราตีตรงเลยค่ะ ตัวนี้ยาวหลังนะคะ เราหายาวหลังกันเลยค่ะ ยาวหลังเราได้40ค่ะ เราวัดตรงจุดนี้เลยนะคะ40เราเข้ามา7เซนเราจะแบ่งตรงนี้3ส่วนนะคะเราจะยกขึ้นมา1ส่วนคือข้างบนนี้ค่ะ 2.1 เราจะมาดูบาหลังกันนะคะบาหลังตัวนี้ เราได้16ค่ะ เราตีตรงนะคะ เราวัดตรงจุดนี้ค่ะตรงจุดนี้เราได้เท่าไหร่เราวัดตีขึ้นนะคะเราวัดตรงนี้เราได้6เซนเรามายืดมาตรงนี้ค่ะแล้วตรงนี้เราแบ่งครึ่งได้3เซนครึ่ง เราติ๊กไว้ก่อนค่ะ3เซนครึ่งเราตีตรงมาจุดนี้ก่อนนะคะไหล่เราได้17ค่ะ เราตีมาเลยค่ะแล้วเราจะมาดูวิธีปรับไหล่กันนะคะค่ะเราจะมาดูตรงนี้ก่อนนะคะการทำค่ะ การปรับไหล่นะคะคือเราปิดเกตก่อนค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะดูวิธีปรับไหล่เลยค่ะปรับไหล่เราจะปรับตรงจุดนี้นะคะ เราวัดชิ้นหน้าค่ะชิ้นหน้าตรงไหล่เนี่ยค่ะชิ้นหน้า จุดนี้ชิ้นหน้าเราได้18ค่ะ18ชิ้นหลังค่ะชิ้นหลังเราก็วัดตรงจุดอกมาถึงจุดไหล่ก็ได้18เหมือนกันค่ะ บวกกันค่ะได้36นะคะ36ก็คือ36มาหาร2ค่ะมาหาร2 36ก็ได้18นะคะได้18แล้วชิ้นหน้าเท่าเดิมค่ะชิ้นหน้าได้18 18เส้นเดิมเนี่ยนะคะชิ้นหลัง 10เรามาหามาบวกอีก2เซนค่ะชิ้นหลัง18เราบวก2ค่ะ18เราบวก18นะคะเราตรงจุดนี้เราได้18เราบวกขึ้นอีก2เซนค่ะที่เราบวกขึ้นชิ้นหลังเราจะบวกขึ้นนะคะ เราจะหาไหล่ใหม่เลยค่ะไหล่17เราก็ตีตรงจุดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคือจุดไหล่ชิ้นหลังนี่เราได้เลยนะคะคือการปรับไหล่ค่ะนี่คือการปรับไหล่เราจะตัดกันก่อนนะคะคือตัวนี้ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะมาดูเช่นตรงบ่าค่ะ บ่าตัวนี้เราได้15ครึ่งค่ะ เราตีเลยค่ะเราตีตรงนี้มาวาดมาเลยนะคะรักแร้ตัวนี้เราบวก8ค่ะรักแร้บวก8เราลงประมาณ2เซนเราจะวาดรักแร้ก่อนนะคะวาดรักแร้โค้งได้เลยค่ะตัวนี้ ค่ะเราวาดรักแร้นี่คือชิ้นหน้านะคะ คือชิ้นหลังเหมือนกันค่ะชิ้นหลัง เราลงจากจุดอก2เซน รักแร้เราบวก8ค่ะเราจะตีเลยค่ะตีวาดโค้งมานี่เลยค่ะแล้วเราก็วาดรักแร้เลยนะคะวาดรักแร้ได้เลย ค่ะ เราได้แล้วเราจะมาดูคอกันนะคะคอตัวนี้เราจะเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกันก่อนค่ะคอเราได้แล้ว เราจะมาวาดคอกันเลยนะคะ ค่ะเราดูคอเลยค่ะคอตัวนี้จะคอจะไม่กว้างมากนะคะคอลงจากจุดหน้าเราจะลงประมาณ3เซนค่ะตัวนี้จะไม่กว้างมากคอหลังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนค่ะคอข้างประมาณ2เซนครึ่งค่ะเราก็จะวาดนะคะคอหลัง2เซนคอข้าง 2.5 คอลง3เซนค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดคอค่ะวาดตรงมานี่เลย ค่ะตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะเราวาดคอเป็นคอกลมมาเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะวาดเราจะเป็นตรงนี้จะเป็นเส้นตรงนะคะตรงนี้จะเป็นเส้นตรงตรงนี้เป็นคอกลมนี่เลยค่ะค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราจะมาดูเกล็ดค่ะตัวนี้เราจะเอาชิ้นหลังก็ออกก่อนนะคะตัวนี้ นี่ค่ะการวาดเกล็ดนะคะตัวนี้ เกล็ดอกห่างได้9ข้างล่างก็ได้9นะคะ9แล้วเรายื่นออกไป2เซนครึ่งค่ะแล้วเราตีเป็นเกล็ดเลยค่ะตัวนี้ ตีเฉียงมาเลยค่ะ เอวตัวนี้เราบวก6ค่ะบวก6เราจะได้เกล็ดใหญ่ประมาณเซนครึ่งนะคะตัวนี้จะ คนตัวไม่ใหญ่ค่ะ เข้าข้างเข้านะคะข้างเข้าเราวัดตรงจุดนี้เราได้21ค่ะ21ส่วนที่เหลือค่ะส่วนที่เหลือเราบวกอีก1เซน ชิ้นหน้าใหญ่กว่าหลัง1เซนแล้วเราก็จะมาดูชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเราจะเข้าชิ้นหลังนี้ประมาณ1เซนค่ะ ตัวเอวเราได้21นะคะ21เราลบ1เซนค่ะนี่ค่ะส่วนที่เราเหลือ เซนครึ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นหน้า2เซนเซนครึ่งก็เป็น2 3เซนครึ่งค่ะเราก็จะมาแบ่งกันเลยค่ะได้เซนจุด7ค่ะ เราจะแบ่งสองข้างให้เท่ากันนะคะแล้วเราก็จะตีโค้งค่ะตีโค้ง ค่ะมาตรงจุดสะโพกล่างเลยนะคะตรงนี้ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะเราจะตีโค้งมาตรงจุดสะโพกล่างค่ะความยาวเสื้อตัวนี้จะเอาไม่ยาวมากนะคะตัวนี้เรา ความยาวเราได้22นิ้วค่ะเราจะเอายาวแค่22นิ้ว นี่ค่ะเราวัดได้2นิ้ว1กระเบียด เราตีเลยค่ะนี่คือชิ้นหน้า เราจะขึ้นข้าง1เซนค่ะเราตีค่ะ1เซนชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นหลังเกล็ดหลังที่เราจะต่อหลังค่ะ เราตีมาที่จุดคอเลยนะคะตีมาเลยที่จุดคอ ค่ะ ข้างหลังนะคะสะโพก เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อนะคะเกล็ดเราจะได้เกล็ดไหล่ค่ะเกล็ดไหล่เราจะทำเป็นคัดบ่านะคะเรียกคัดบ่าค่ะเราจะแบ่งครึ่งนะคะตัวนี้เราได้8เราก็ได้4นะคะตรงจุดนี้เราจะได้ช่วงคัดบ่าใหม่นะคะเราจะตีเลยค่ะตีมาตรงจุดนี้ ตีมาช่วงคัดบ่านี่ค่ะตีมาเลย ตีโค้งมาเนี่ยค่ะที่ เกล็ดนะคะเกล็ดเราจะวาดเกล็ดด้วยเลยนะคะเกล็ดตัวนี้เซนครึ่ง นี่ค่ะเซนครึ่งตรงนี้เราจะแบ่ง5เซนนะคะเกล็ดตรงนี้ได้จุดนี้ ค่ะอันนี้ได้เลยค่ะเกล็ดตัวนี้ ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อค่ะ ชิ้นหลังตรงจุดนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ10ได้10เซนค่ะแล้วก็จะเกล็ดเราจะได้เซนครึ่งนะคะตรงจุดนี้เซนครึ่ง เราจะมาหาจุดบ่าใหม่ค่ะ จุดบ่าที่เราต่อนะคะตรงนี้เราเอามาที่มาต่อกันนะคะตรงจุดนี้จุดไหล่ เราได้ตรงเส้นนี้ค่ะเราได้เส้นนี้ เส้นนี้เราตีมาเลยนะคะตีมาที่เกล็ดเซนครึ่งนี่ค่ะ เกล็ดเซนครึ่งตรงนี้ค่ะเซนครึ่ง ค่ะเราตีมาเลยเซนครึ่ง แล้วลงตรงจุดนี้2เซนนะคะเราจะตีมาที่เกล็ดเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเซนครึ่ง ตรงนี้ตีตรงเลยนะคะเราจะมาตรงมาตรงจุด5นี่ค่ะ ค่ะตัวนี้ที่เราได้แล้ว ตัวนี้ที่เราได้เกล็ดนะคะตัวนี้ ค่ะนี่เราได้ ค่ะนี่คือชิ้นหลัง เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อนะคะเราจะมาปิดตรงบ่าด้วยค่ะ ปิดบ่า1 เซนนะคะเราปิดบ่า1 เซน ตรงวกรักแร้ค่ะไม่ใช่บ่าค่ะโทษทีค่ะ นี่ค่ะปิด1 เซน ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อไทยเรือนต้นค่ะเราการเจาะรังดุมนะคะเราจะลงจากจุดคอเนี่ยค่ะลงมาประมาณ1 เซนนะคะ รังใหญ่2 เซนค่ะ เรามาตรงจุดหน้านี่นะคะ รังเราจะได้ให้ ได้5รังนะคะ เนี่ยค่ะ ความห่างประมาณ6 เซนครึ่งค่ะต่อรัง นี่ค่ะเราวาดได้เลย ค่ะนี่เราจะได้นะคะตัวนี้ ค่ะที่เราทำได้เลยเนี่ยค่ะที่เราได้แล้วเป็นเสื้อ ไทยเรือนต้นนะคะคอกลมเราจะตัดตรงจุดไหล่ให้ดูค่ะตรงจุดนี้ เราจะมาวาดรักแร้ใหม่นะคะที่เราปิดตรงช่วงจุดบ่าหน้าค่ะเราวาดรักแร้ใหม่เลย ค่ะเราได้แล้วเราตัดได้เลยค่ะ ตัวนี้จะใส่แบบพอดีตัวนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเราได้แล้วนี่คือชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหลังที่เราวาดได้ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีสร้างแขนให้ดูด้วยนะคะติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะคะ